สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกแนวคิดดีๆ ที่เราคัดสรรมาให้นะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่อง นิสัยกับวิธีคิดที่จะพาไปสู่ความสำเร็จกัน โดยเราจะดึงเอาข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลยครับ ทั้งเอ่อกรอบ Success จาก The Habits of Success ไอเดียดี ๆ จาก Atomic Habits และก็หลักการคลาสสิกจาก Seven Habits of Highly Effective People ด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คือหลายคนอาจจะพอคุ้นๆกับแนวคิดพวกนี้มาบ้างแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะลองมาเชื่อมโยงมาสังเคราะห์ดูว่าจริง ๆ แล้วหัวใจของความสำเร็จมันคืออะไรกันแน่
ใช่ครับ เหมือนเรามาหาจุดร่วมสำคัญ ซึ่งเอ่อเท่าที่ดูเนี่ยประเด็นหลักๆ เลยคือความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องโชคหรือพรสวรรค์อย่างเดียว แต่มันสร้างได้ แล้วที่สำคัญคือแม้แต่สติปัญญา ก็พัฒนาได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเกิดมาเท่าไหร่เท่านั้น
ใช่เลยค่ะ ประเด็นเรื่องพัฒนาได้นี่สำคัญมากๆค่ะ แนวคิดเหล่านี้มันเหมือนจะชี้ไปทางเดียวกันหมดเลย คือ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละค่ะ ที่เราทำทุกวันทุกวันเนี่ย พอมันสะสมกันเข้า มันจะกลายเป็นพลังหรือเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆได้เลยในระยะยาว แบบคล้ายๆอะตอมเลยนะคะ ที่เป็นหน่วยเล็กนิดเดียว แต่รวมกันแล้วพลังมหาศาล
อืม น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันที่แก่นแรกเลยดีไหมครับ เรื่องความคิดและความเชื่อข้างใน ซึ่งเหมือนเป็นจุดสตาร์ทเลย อย่างใน Seven Habits เขาพูดถึงอุปนิสัยเชิงรุก หรือ be proactive นะครับ
อ๋อค่ะ การเป็นฝ่ายเริ่มไม่ใช่รอให้สถานการณ์พาไป
ครับ คือเลือกที่จะเป็นคนคุมเกมชีวิตตัวเอง โฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้จริง ๆ เช่นความคิดการกระทำของเราเอง ไม่ใช่ไปโทษนู่นโทษนี่
ค่ะค่ะ
แล้วเอ่อในขณะเดียวกัน Atomic Habits ก็เน้นเรื่อง identity based habits หรือนิสัยที่มาจากความเชื่อในตัวตน ซึ่งผมว่าอันนี้มันลึกซึ้งมากเลยนะ คือแทนที่จะตั้งเป้าแค่ผลลัพธ์ เช่น ฉันอยากผอม
ค่ะ
ให้เปลี่ยนไปโฟกัสที่ว่า ฉันเป็นคนรักสุขภาพเลย
อ๋อ คือเปลี่ยนที่แก่นความคิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะพอเราเชื่อว่าเราเป็นคนแบบนั้นแล้วเนี่ย การกระทำมันจะตามมาง่ายกว่าเยอะเลย
อืม จริงด้วยค่ะ มันเหมือนเชื่อมกันเลยนะคะ การเชื่อว่าฉันเป็นคนแบบนี้ ก็ทำให้เราอยากจะแสดงพฤติกรรม เชิงรุก เพื่อให้มันสอดคล้องกัน มันไม่ใช่การฝืนทำแล้ว แต่เป็นการแสดงตัวตนออกมา
ครับผม
แล้วมันก็ตรงกับเรื่องที่ว่าสติปัญญาพัฒนาได้ด้วยนะคะ ถ้าเราเชื่อว่าฉันเป็นคนเรียนรู้ เราก็จะเอ่อเปิดรับแล้วก็ลงมือทำอะไรใหม่ ๆ ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ไปเองเลย ไม่ต้องรอใครมาสั่ง
อืม พอเราปรับความคิดความเชื่อข้างในแล้วเนี่ยคำถามต่อมาคือ แล้วจะแปลงมันเป็นการลงมือทำจริง ๆ ทุกวันได้ยังไง ไม่ให้ท้อไปซะก่อน ซึ่งตรงนี้แหละครับที่พลังของการทำสิ่งเล็ก ๆ อย่างต่อเนื่องจะเข้ามามีบทบาทสำคัญ เป็นแก่นที่สองที่เราจะดูกัน
ค่ะ เรื่องเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ
ใช่ครับ ใน Atomic Habits เขาอธิบายเรื่องนี้ชัดมาก ด้วยหลักผลรวมของส่วนเพิ่มเล็กน้อย หรือ aggregation of marginal gains
อ๋อ ตัวอย่างทีมจักรยานอังกฤษใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ที่จากทีมผลงานไม่ค่อยดี กลายมาเป็นแชมป์ได้เพราะเขาไปปรับปรุงรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ แบบแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะ แต่ทำเป็นร้อยๆ อย่างเลย
โห มีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
โอ้โห เยอะมากครับ ตั้งแต่วิธีล้างมือของนักกีฬาให้ถูกหลักเพื่อลดโอกาสป่วย
อืม
การเลือกหมอน เลือกเจลนวด ไปจนถึงเอ่อทาสีข้างในรถบรรทุกเป็นสีขาวเพื่อให้เห็นฝุ่นที่เกาะจักรยานง่ายขึ้น
โห ละเอียดมาก ๆ เลยค่ะ แบบว่าใส่ใจทุกเม็ดจริง
ครับ มันคือการเก็บเล็กผสมน้อย เก็บชัยชนะเล็ก ๆ ไปเรื่อย ๆ แล้วก็เพื่อให้การเริ่มต้นนิสัยใหม่มันง่ายแบบสุด ๆ เลยเนี่ย เขาก็มีกฎ สอง นาที หรือ two minute rule
ๆ ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ
หลักการง่าย ๆ คือทำให้เวอร์ชันแรกสุดของนิสัยใหม่ที่เราอยากสร้างเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่า สอง นาที
ยังไงคะ
เช่นถ้าอยากอ่านหนังสือทุกวัน ก็เริ่มแค่อ่านหนึ่งหน้าพอ หรือแค่หยิบหนังสือมาวางไว้ข้างเตียงก่อนก็ได้
อ๋อ
หรือถ้าอยากออกกำลังกาย ก็เริ่มแค่เปลี่ยนเป็นชุดออกกำลังกายก่อน ยังไม่ต้องไปวิ่งจริง ๆ ก็ได้
อืม อืม เข้าใจแล้วค่ะ คือทำให้มันง่ายสุดๆ จนแทบไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำ
ใช่ครับ มันช่วยทำลายกำแพงตอนเริ่มต้นได้ดีมากเลย
อาหะหรือ persistence ในกรอบ S U C C E S S พอดีเลยค่ะ
อ๋อ เชื่อมกันยังไงครับ
ก็คือคนที่สำเร็จเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยล้มเหลวนะคะ แต่เขาล้มแล้วลุกเร็ว แล้วก็มองว่าความผิดพลาดคือบทเรียน เหมือนที่คุณเอดิสันพูดถึงตอนทดลองหลอดไฟที่ล้มเหลวเป็นพันๆครั้งอะค่ะ เขาไม่ได้บอกว่าล้มเหลว
ครับ
แต่บอกว่าเขาค้นพบวิธีที่ใช้ไม่ได้ตั้งหลายพันวิธีต่างหาก
โอ้โห มุมมองเปลี่ยนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การทำเล็กๆ ซ้ำๆ มันก็เหมือนการทดลองการเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ นั่นแหละค่ะทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น
อืม ทำเล็กๆ สม่ำเสมอมันทรงพลังจริง ๆ ครับ แต่พอทำไปเรื่อยๆ เนี่ย บางทีเราก็อาจจะเจออุปสรรค หรืออยากได้เครื่องมือมาช่วยให้มันดีขึ้นง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
งั้นเรามาดูกันที่แก่นสุดท้าย ว่ามีทักษะหรือเครื่องมืออะไรบ้างที่สำคัญในการขับเคลื่อนนิสัยเหล่านี้ อย่างแรกเลยคือการจัดการตัวเองหรือ self management
ค่ะ
อันนี้รวมทั้งการรู้เท่าทันความคิดตัวเองที่เรียกว่า metacognition ด้วยนะครับ
อ๋อ เหมือนมีสติรู้ตัวว่ากำลังคิดอะไร รู้สึกอะไร
ใช่ครับ รู้ตัวว่า เอ๊ะ ตอนนี้กำลังไถมือถือเพลินไปแล้วนะ ทำไมถึงทำล่ะ แล้วก็ตัดสินใจหยุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังรวมถึงการควบคุมแรงกระตุ้น หรือความหุนหันพลันแล่น managing impulsivity คือสามารถยั้งใจได้ไม่ทำตามอารมณ์ปุบปับ
อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ ในยุคนี้สิ่งเร้ามันเยอะเหลือเกิน
จริงครับ อีกทักษะที่จำเป็นมาก ๆ เลยก็คือความยืดหยุ่นและการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ค่ะ suppleness and continuous learning
โลกมันเปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ ความรู้เดิมๆอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว การเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลา อ่านให้กว้างๆนอกสายงานตัวเองบ้าง เหมือนที่เขาว่าเลโอนาร์โด ดาวินชีทำหรือผู้บริหารเก่งๆ ยุคนี้ก็ทำกัน
ค่ะ ความสามารถในการปรับตัวหรือ adaptability สำคัญสุดๆ เลย มันคือความอ่อนตัวทางความคิด ไม่ยึดติดกับอะไรเดิม
ครับผม และอีกอย่างที่ผมว่าน่าสนใจไม่แพ้กัน คือการใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมด หรือ gathering data through all senses
ๆ อันนี้ยังไงคะ
อย่างเลย ตา หู จมูก ลิ้น สัมผัส ในการรับรู้ข้อมูลรอบตัว
อ๋อ อ
ลองนึกภาพเชฟเก่งๆ ที่ต้องใช้ทั้งมอง ดม ชิม สัมผัส ในการทำอาหาร
ค่ะ ค่ะ
หรือนักสืบที่ต้องเก็บรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ จากทุกทาง การฝึกใช้ประสาทสัมผัสให้ครบเนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจอะไรๆ ได้ลึกซึ้งขึ้น รอบด้านขึ้นจริง ๆ นะครับ
จริงด้วยค่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเครื่องมือล่ะคะ พอจะมีอะไรแนะนำไหมคะ ที่จะมาช่วยสนับสนุนการพัฒนานิสัยกับทักษะพวกนี้
อ่า มีเครื่องมือหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
Mind Mapping ของโทนี่บูซานนะครับ
อ๋อ Mind Mapping ที่วาดเป็นกิ่งก้านแตกแขนงออกไป
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่การจดบันทึกธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันช่วยจัดระเบียบความคิดได้ดีมาก
ค่ะ
ช่วยเชื่อมโยงไอเดียต่างๆ แล้วก็เอ่อว่ากันว่ามันช่วยกระตุ้นสมองทั้งสองซีกด้วย
ค่ะ ค่ะ เคยได้ยินเหมือนกัน
เราอาจจะใช้มันช่วยแตกไอเดียไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ improvement เล็กๆ ที่เราคุยกันตอนแรกก็ได้นะครับ
อ๋อ หรือใช้วางแผนขั้นแรกของนิสัยตามกฎ สอง นาที
ใช่เลยครับ มันช่วยให้เห็นภาพรวม เห็นความเชื่อมโยงชัดขึ้นเยอะเลย ส่งเสริมทั้งความคิดสร้างสรรค์ ความจำ การแก้ปัญหาได้หมดเลย
อืม เป็นเครื่องมือที่ดีมากเลยค่ะ
สรุปแล้วนะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ดูเหมือนว่าการสร้างนิสัยสู่ความสำเร็จ มันก็เอ่อไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นเนอะแต่เป็นการเดินทางที่ต้องเริ่มจากข้างในก่อน
ค่ะ
คือปรับมุมมอง ปรับความเชื่อให้ถูก
ใช่ค่ะ ตั้งหลักที่ความคิดก่อน
จากนั้นก็ลงมือทำสิ่งเล็ก ๆ ที่สำคัญอย่างสม่ำเสมอ มีวินัย แล้วก็อาจจะหาทักษะหรือเครื่องมือที่เหมาะสมมาช่วยเสริม
ค่ะ แล้วอาจจะต้องมองให้ไกลกว่าแค่ทำตามขั้นตอนเฉยๆด้วยนะคะ แต่เป็นการฝึกฝนทักษะที่จำเป็นจริง ๆสำหรับยุคข้อมูลข่าวสารท่วมท้นแบบนี้ คือความสามารถในการประมวลผล การประเมิน การตัดสินใจอย่างมีเหตุผลเนี่ย อาจจะสำคัญกว่าแค่มีความรู้เฉยๆด้วยซ้ำไป
อืม น่าคิดครับ
การฝึกนิสัยเหล่านี้มันเลยไม่ใช่แค่การเตรียมตัวสำหรับชีวิตที่เต็มไปด้วยบททดสอบแบบข้อสอบที่โรงเรียนหรือที่ทำงานนะคะ แต่มันคือการเตรียมพร้อมสำหรับบททดสอบของชีวิตจริง ๆ เลยค่ะ
โอ้โห เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับ งั้นคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะฝากให้ไปลองคิดกันต่อก็คือ ลองมองดูชีวิตประจำวันตอนนี้กันนะครับ มีนิสัยอะตอมหรือการกระทำเล็กๆ อะไรบ้าง ที่เราพอจะเริ่มทำได้เลยทันที อาจจะใช้เวลาแค่ สอง นาทีก็ได้ เพื่อเป็นก้าวแรกเล็ก ๆ ไปสู่ความสำเร็จ หรือชีวิตในแบบที่เราอยากจะเป็นนะครับ